อารักษ์และรุจิ ณ ศาลสีขาวสง่างามใจกลางเมืองอันแสนสงบ มีผู้พิทักษ์แห่งทวยเทพสองตน เฝ้าดูแลอยู่เสมอ ท่านหนึ่งคือ อารักษ์ไก่ผู้สง่างาม และอีกท่านคือ รุจิไก่ผู้สดใส อารักษ์ยืนนิ่ง ดุจจะรูปปั้นแต่ดวงตาของเขานั้น เต็มไปด้วยความเมตตาและพลังอันศักดิ์สิทธิ์ ทุกเสียงลมที่พัดผ่าน และทุกผู้คนที่เดินเข้ามาในเขตศาลล้วนอยู่ในความคุ้มครองของเขา ส่วนรุจิผู้พิทักษ์อีกตน เธอมักจะยืนอยู่เคียงข้างอารักษ์ รุจิเป็นไก่ตัวเมียที่เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น เธอคอยสอดส่องดูแลความเรียบร้อยเล็กๆ น้อยๆ อยู่เสมอ ไม่ให้มีสิ่งใดมาทำให้ความสงบสุขต้องสั่นคลอน ยามค่ำคืนเมื่อดวงดาวส่องแสง เหล่าผู้พิทักษ์ทั้งสอง จะสลับกันผลัดเปลี่ยนเวรยาม อารักษ์จะยืนเฝ้าทางเข้าศาล ในขณะที่รุจิจะเดินตรวจตราตามขอบรั้วที่เงียบสงัด คืนหนึ่ง มีเจ้าจิ้งจกซนตัวน้อยแอบปีนขึ้นไปบนแผ่นป้ายไม้หน้าศาล มันคิดจะทำให้ป้ายศักดิ์สิทธิ์ต้องเปรอะเปื้อน รุจิเห็นเข้าพอดี จิบจิบ เจ้าตัวเล็กอย่าได้บังอาจ รุจิส่งเสียงเตือนเบาๆ แต่หนักแน่นราวกับกระซิบ ด้วยอำนาจเทพเจ้าจิ้งจกตกใจ รีบวิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว อารักษ์ซึ่งกำลังเฝ้าอยู่ทางด้านหน้าศาลรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยของพลังงาน เขายิ้มอย่างเงียบๆในใจ เพราะรู้ว่ารุจิสามารถจัดการกับเรื่องเล็กๆ ได้อย่างดีเยี่ยมเสมอ ในวันที่มีผู้คนนำดอกไม้และพวงมาลัยมาถวาย รุจิและอารักษ์จะช่วยกันส่งพลังแห่งความสงบสุข เพื่อให้พรนั้นเบ่งบานและปกปักผู้ที่มาขอพรทุกผู้ทุกนาม พวกเขาคือผู้พิทักษ์แห่งศาลที่ไม่เคยหลับไหล ไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความภักดี และความเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง และตราบใดที่ศาลยังคงตั้งอยู่อารักษ์และรุจิก็จะทำหน้าที่ผู้พิทักษ์แห่งเทพตลอดไป เพื่อให้ทุกคนที่ก้าวเข้ามาได้พบกับความร่มเย็นและเป็นสุขเสมอ